จริงๆแล้วกรานิต้าเนี่ยเป็นเมนูของหวานหรือเป็น เชอร์เบตของอิตาลีใช้ชื่อเดียวกับเขาแต่ใช้วัตถุดิบของเราทั้งหมดทานกับผลไม้รสเปรี้ยวชื่นใจ
กรานิต้านี่มันคืออะไรคะเชฟ
กรานิต้าเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นภาษาอิตาลีนะคะมันเรียกว่าหวานเย็น
อืม อืม
อย่างของไทยเราจะเป็นน้ำลอยแก้วเอามา adapt ร่วมกับวัตถุดิบของเราทั้งหมดเลยน้ำตาลที่จะต้องทำน้ำเชื่อมแล้วเราใส่ดอกอัญชันด้วยสีสีม่วงสวยงาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเปรี้ยวก็จะได้มาจาก มะนาวส้มส้มจี๊ดหรือภาคตะวันออกที่เมืองจันทร์เขาเรียกส้มมะปี๊ดจะคล้ายๆส้มเช้งนะคะแต่เล็กกว่าและนี่ที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ส้มซ่าค่ะพี่ก้อยรู้อันเนี้ยส้มซ่าค่ะรุ่นพี่ก้อยเท่านั้นนะคะที่จะรู้
มันเป็นวัตถุดิบ อันทรงคุณค่าที่มีเสน่ห์มากมันมีไอ้น้ำมันหอมระเหยที่ผิว
อืม
จะหอมมากหอมเป็นพิเศษเลย โอเคเรามาทำความหวานก่อนเนาะ
ได้ค่ะเชฟ
อัตราส่วนนะคะ
ค่ะ
ความหวานเนี่ยน้ำสองถ้วยตวงน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงแล้วก็เราจะใส่เพิ่มความหอม ของเขาด้วยใบเตย อ่าทีนี้พร้อมแล้วเราใส่เข้าไปได้เลย ความหอมหรือน้ำมันหอมระเหยของผิวส้มซ่า จะเพิ่ม texture หรือความรสสัมผัส ในน้ำเชื่อม ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขม ปิดฝาโอเคส่วนเชฟจะทำการคั้นความเปรี้ยวเพื่อที่จะปรุงรสและจบสุดท้าย อืม
หอมค่ะ
หอมไหมหอมทั้งใบเตยหอมทั้ง ผิว
ส้มซ่า
สุดๆเลย แล้วเราก็มาทำน้ำอัญชัน โอเค เราปิดนะปิดไฟได้เลย
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็กรองออก
ค่ะ
ถ้าใช้หม้อเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เชฟจะกรองน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เราความหวานเราอยู่ประมาณนี้ ความเปรี้ยวก็ประมาณครึ่งถ้วยตวง แต่ใส่ทีละน้อยก่อนแล้วเราก็ค่อยชิม เชฟเราเอาหวานใส่ มันความร้อนเนี่ยมันยังคงร้อนอยู่ เราเอาไปใส่ตู้เย็นเลยไม่ได้ เราต้องทิ้งให้เขาเย็นก่อนนะ แล้วเราก็จะเอาใส่เข้าไปในภาชนะที่เป็นสแตนเลส
ค่ะ
แรปเข้าตู้ฟรีซประมาณหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
ก็จะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ครบทั้งกรานิต้าและผลไม้รวมกันแล้วนะคะหลังจากที่เราแช่เย็นมาแล้วหกชั่วโมงโดยประมาณ
ดีค่ะเชฟ ค่ะ
หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ
อืม
เราก็จะใช้แค่ส้อมขูด
อืม
สดชื่นเนาะ
สดชื่นมาก
ต้องทานกับผลไม้ด้วย
อืม
เห็นไหมคะ
อืม